ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมกับค่ำคืนที่แสนวุ่นวายอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่สารวัตรทหารนะครับก็ออก ช่วยเหลือประชาชนครับในการเหตุวเจ็ดนะครับเหตุวสี่สิบนะครับเป็นสี่ล้อกับสี่ล้อหน้าสนามกอล์ฟประภาสี ทางเข้าประตูเมืองนะครับ เจ้าหน้าที่สารวัตรทหารก็ออกอำนวยความสะดวกทางด้านการจราจร ก็มีเจ้าหน้าที่จากสปอเมืองสกลนครนะครับ ก็มาร่วมด้วยนะครับ เป็นคู่กรณีตกลงกันได้นะครับ ไม่มี ผู้ได้รับ อันตรายใดๆนะครับ ไม่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับคู่กรณีก็ตกลงคุยกัน นะครับ ทางเจ้าหน้าที่สารวัตรทหารก็ มีการช่วยเหลือประชาชนนะครับ คุ้มภาษีแน่นอนนะครับ จะได้เห็นได้ว่า กลางค่ำกลางคืนเราก็ไม่ได้หลับแน่นอนก็ออกไปปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็ง ทีนี้ก็ซ่องหอบอลครับสารวัตรบอลออก ในการจราจรเสื้อซ่อนแสงกระบองไฟนะครับหน้าสนามกอล์ฟประภาสี นะครับก็มาอำนวยความสะดวกนะครับ ก็เป็นให้คู่กรณีเขาตกลงกันนะครับ เราก็ อำนวยความสะดวกในการจราจรเพื่อเพื่อป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อนซึ่งอาจเกิดขึ้นได้นะอันนี้ก็ เป็นคุณยายของคู่กรณีเพื่อนก็เพิ่งกลับมาจาก ขายของที่ตลาดนะครับก็เป็นหาเช้ากินค่ำเนาะเราก็ เป็นกำลังใจให้เพื่อนนะครับ ซึ่งกันและกัน นะครับ ก็รถเคลื่อนไหวต่อไม่ได้ก็ดูความปลอดภัยนะครับ เราก็เป็นห่วงใยพ่อแม่พี่น้องประชาชนกลัวจะได้รับอันตราย